ไปแล้วครับไปได้ครับ โอ้โหครับ ต่อแค่สองเลยต่อสองเลยต่อแค่สองเลย ไปครับ โอ้โหโอ้ยโอ้โห โหนี่ครับต่อสองครับโอ้โห โอ้โห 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 ยอดครับ โอ้โหต่อแค่สามครับโอ้โห มาเริ่มกันนะครับ โกเบ เอฟ เค สามห้า เอส อาร์ ครับ โอ้โหสวยงามมากครับ มากันสามคันครับ รถน้องบอลก็มาครับ น้องบอลก็มาครับ ปลายท่อใหม่ครับปลายท่อใหม่ โอ้ ยอดครับ
เพราะเสียงเพราะดีจริงอะ
นี่ครับรถน้องบอลครับน้องบาสก็มาครับโอ้โห วัยรุ่นปลายห้าครับตอนนี้สองคันแล้ว บรรยากาศนะครับ ก่อนวิ่งงานครับ เดี๋ยวไปดูนะครับสภาพทางจะเป็นแบบไหนครับ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
แค่ถ้าใส่สามตับดาวดับสามล้อวิ่งก็ได้มั้ง
เอาตั้ง
เฮ้ยสามสามล้อด้วยตักเดียว
นี่ครับ โดยกี้นะครับ โกเบครับวันนี้มาทำงานก็โกเบครับ ไอ้โต๊ะเดินหน้าหน่อยหรือเปล่าไม่ต้องเดินมัง ครับเจ้านิสสันฟอนเทียของเรานะครับขับโดยน้องโต๊ดครับวันนี้ นี่ครับเจ้าไฮลักฮีโร่ครับ ยกดั้มโชว์แล้วครับนี่ครับโอ้โหเว้ยมาถึงก็ยกดั้มโชว์เลยครับ นี่ครับ ยางเดิมครับ ใจก็สู้ครับ ตรงไหนมันไม่ดีครับ เป็นไงเป็นไง
นี่นี่มันมันอ่านั่นไง นี่มันมาคัดนี่เห็นปะ
เลื่อนมามังมาโคซุย
ไอ้นู่นนี่เฮียน่ะน็อตคายนู่น
อ่าน็อตคาย ถึงว่า
ขับอย่างเดียวเลยอะ
ไอ้เป็นไงเราวิ่งไกลๆไม่รู้ใส่ใครหรอก
รุดใส่มันเนี่ย
ไม่ทันรุด
นี่ครับดั้มลงเร็วมากเลยนะครับ โอ้โหเว้ย
เนี่ยเห็นไหมมันค้ำเห็นไหม
มาตกปีกหายแล้ว คลายออกข้างไอ้เป็ด เต็มแล้วนะครับออกเดินทางครับใส่มากไม่ได้ครับทางลำบากมากครับ ใส่มากไม่ได้นะครับ ใส่น้อยๆครับ เบครับตักไวมากเลยครับ ครับเยครับ ฝีมือครับคนขับฝีมือครับ ทางกันครับ โอ้แค่ทางก็เสียวแล้วครับ น้องบอลเนี่ยเป็นคันแรกนะครับ ต้นยางครับน้องบอลเคยชนแล้วนี่ โอ้โหครับ ทางโหดนะครับทางนี่ลื่นมากเลยครับสำหรับยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะฮะ ตอนบ่ายเขาเลยเรียกยางหยาบพวกชุดเบอร์ดั้มซิ่งมานะครับ มีน้ำด้วยครับโอ้โห สุดยอดครับ ยอดเลยครับ โอ้ครับความลำบากครับ ดูครับ ดูคันนู้นครับ โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยครับ โอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โหเจ้าถิ่นครับรู้ทางครับ โอ้โหครับ โอ้โห เรามาดูครับเรามาดูน้องบอลกันครับ เป็นไงบ้างครับ มันต้องลองนู้นครับน้องบอล ต้องลองนู้นครับ
ไหวเหรอ
บ่าวครับไปเถอะ ฮัลโหลว่าไง มาแล้วเดี๋ยวคนห้าเที่ยวเดี๋ยวปั๊มโลดดินเลยนิดเดียว เออรู้แล้วครับครับครับ นี่ครับดูครับโอ้โหครับ โหดมากครับ โอ้โหน้องบาสไปครับโอ้โห โอ้โหครับ โอ้โหไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับโอ้โห ยอดครับ นี่ครับ โอ้โหผมกำลังสามพันสองครับโอ้โห สบายมากครับ ไปได้อีกครับ แล้วจ่าจะมาได้ไหม โอ้โห น้องบาสครับ เอาละครับได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ โอ้โห โอ้โหตอบเจ็ดแค่สองนะครับโอ้โหโหดมากครับ เรามาดูน้องโต้นครับ มาดูน้องโต้นครับ โอ้ครับ โอ้โห เดินได้ครับสบายมากครับ สำหรับเฟืองเต้นนะครับคันหลัง โอ้โหครับ นี่ครับ ดูฮีโร่เจ้าถิ่นครับ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ยอดนะครับ ยอดครับ นี่ครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยดูทางครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยสุดยอดครับ สุดยอดครับ แฟนโตจ้าถอยก่อน พอพอจ้าพอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรถไปโคก่อน
ทำไมพี่บอลไปได้วะ
รถบอลแหนบบน เฮ้ยไอ้บอลไอ้ถ่ายบอลเอาเจ๊ป่ะ ถ่าย เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งเที่ยวครับ เอาเอา โอ้โหฝีมือมาก ขับไปได้แล้วครับแมคโคร
กูจะตกล่องไหมเนี่ย เฮีย จะตกล่องไหมเนี่ย
ไหน
โอ้
ต้องไหน
เฮีย
จะวิ่งเข้าไปแม่ มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โหครับพระเอกเลยครับงานนี้ครับ รู้ทางครับ ครับน้องบอลเริ่มรู้แล้วทางเหมือนกันครับ เกมครับ งานนี้น้องบอลเกมครับ ถอยก็ไม่ได้ครับเดินหน้าเฮ้ยถอยไม่ได้
แน่นอน
แน่นอน โอ้โหดูครับดูครับทุกคนดูครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับรถไทยรักกิโลเนี่ย